รวมเหตุผลที่ไรเดอร์เบลดประสบความสำเร็จ สวัสดีเพื่อนๆแฟนคลับ Mask Rider ทุกคนด้วยนะครับ Mask Rider Blade ซีรีส์ที่แบกรับความคาดหวังของแฟนๆ เพราะว่าภาคที่แล้วอย่างไฟทำได้ค่อนข้างดีมากๆ แล้วภาคนี้มันจะทำได้ดีเท่าภาคที่แล้วหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้คนเห็นคลิปนี้มากขึ้น และก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครที่กดแล้วก็อย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยัง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ Mask Rider Blade ซีรีส์ลำดับที่ ห้า ของยุคเฮเซ ออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี สองพันสี่ จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ปี สองพันห้า มีจำนวนตอนทั้งหมด สี่สิบเก้า ตอน เมื่อ หนึ่งหมื่น ปีก่อน Undead สิ่งมีชีวิตอมตะทั้ง ห้าสิบสาม ตน ได้ต่อสู้กันเพื่อหาสิทธิ์การเป็นเผ่าพันธุ์ที่ปกครองโลกนี้ โดยผู้แพ้จะถูกผนึกไว้เป็นการ์ด หนึ่งหมื่น ปีต่อมา Undead ถูกปลดปล่อยออกมาอีกครั้ง องค์กรบอร์ดได้สร้างระบบ Mask Rider System ขึ้นมา เพื่อใช้ผนึก Undead ลงการ์ดอีกครั้ง เรื่องย่อก็จะประมาณนี้นะครับ โคตรอลังการ นี่คือความรู้สึกแรกของผม หลังจากที่ได้ดูภาคนี้ แต่ว่าความอลังการนี้มันจะทำให้ภาคนี้ดีพอหรือเปล่า ลองค่อยๆฟังไปเรื่อยๆนะครับ เนื้อเรื่องสำหรับภาคนี้ ผมว่าธีมเรื่อง set up มาได้น่าสนใจ และน่าติดตามมากๆครับ ดูมีที่มาที่ไป มีเป้าหมายที่ชัดเจน นั่นคือการผนึก Undead ที่หลุดออกมาให้ครบ แถม Undead ก็มีเยอะมากๆ มากพอที่จะกระจายบทให้ไรเดอร์ทั้ง สี่ คนได้แบบสบายๆ แรกๆเหมือนว่าเนื้อเรื่องจะไม่ได้ลึกอะไรมาก แต่ว่ามันจะค่อยๆเข้มข้นขึ้นไปทีละนิดครับ ไม่ใช่แค่ไรเดอร์ต้องต่อสู้กับพวก Undead เท่านั้น พวก Undead ก็ต้องพยายามให้ตัวเองเหลือเป็นตัวสุดท้าย เพราะว่าจะได้รับพรทุกอย่างที่ตัวเองต้องการ แถมช่วงกลางๆเรื่องยังมีโจ๊กเกอร์เข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้เนื้อเรื่องนี้เข้มข้นขึ้นไปอีกครับ ช่วง สิบห้า ตอนแรก ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆ ค่อนไปทางน่าเบื่อนิดๆครับ ถ้าไม่ได้ฉากต่อสู้มาแบกเอาไว้ ผมว่าน่าจะแย่พอสมควร แต่พอเครื่องติดแล้ว เนื้อเรื่องนี่เข้มข้นไปยันจบเลยครับ ใครที่ดูช่วงแรกแล้วรู้สึกว่ามันน่าเบื่อ แนะนำให้อดทนนิดหนึ่งนะครับ ซีรีส์พยายามโฟกัสไปที่การต่อสู้ และการร่วมมือกันของพวกตัวเอก ดราม่าในเรื่องก็มีเยอะพอสมควรครับ ถึงแม้มันจะไม่เท่าภาคที่แล้วก็เถอะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าภาคที่แล้วดราม่าค่อนข้างเยอะ มาภาคนี้น่าจะรู้สึกว่าดูง่ายขึ้นครับ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นซีรีส์ที่โฟกัสการต่อสู้ แต่ก็มีปริศนาที่น่าติดตามไม่น้อยเลยครับ แถมมันยังใส่เข้ามาแบบพอดีพอดี ไม่เยอะและไม่น้อยจนเกินไป นี่เป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าดูง่าย เข้าใจง่ายมากๆครับ ไม่ต้องใช้การตีความอะไรให้มากมาย อุปกรณ์แปลงร่าง ในส่วนของเข็มขัดผมรู้สึกว่าลูกเล่นมันเฉยๆมากเลยครับ ที่บ้านก็มีอยู่เส้นหนึ่ง มันทำได้แค่พลิกไปพลิกมาแค่นั้นเอง แต่ส่วนนี้ก็ถูกชดเชยด้วยอาวุธของไรเดอร์ทั้งสี่คนครับ มีลูกเล่นที่น่าสนใจ และออกแบบได้สวยมากๆ กิมมิคที่เอาการ์ดกลับมาใช้ ถึงมันจะดูซ้ำกับริวคิแต่ผมว่ามัน work นะครับ กิมมิคที่ใช้การ์ดผนึก undead และนำพลังมาใช้ ผมว่า create ใช้ได้เลย ท่วงท่าตอนโยนการ์ดไปผนึกโคตรเท่เลยครับ ผมนี่ต้องหยิบไพ่ที่บ้านมาปาเล่นตลอด และไฮไลท์ที่สำคัญจะไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นคือลูกเล่นตอนใช้การ์ดครับ มันทั้งสวยงามและเท่มากๆ มันดูลงตัวไปหมด แถมยังเอาการ์ดแต่ละใบมาทำ combo ได้อีกด้วย แต่ที่น่าแปลกใจก็คือยอดขายของเล่นของภาคนี้ต่ำกว่ามาตรฐานจนน่าตกใจครับ เรื่องนี้ผมก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน ผมว่าของเล่นภาคนี้มันดูมีลูกเล่น ดูน่าสะสมมากเลยนะครับ ใครที่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ท่าแปลงร่างของเบลดผมว่ามันเป็นท่าแปลงร่างที่เท่มากๆ ตัวละครต่างๆภายในเรื่อง ภาคนี้ผมว่ามีไม่ค่อยเยอะมาก หลักๆจะโฟกัสที่ไรเดอร์ทั้งสี่คนครับ คนแรกเคนสกิ เป็นตัวละครแบบพระเอกจ๋าๆเลยครับ set up ตัวละครแบบง่ายๆ รักความถูกต้องอยากปกป้องมนุษย์ เพราะในอดีตเขาไม่สามารถช่วยพ่อแม่ของตัวเองเอาไว้ได้ ทาจิบานะตัวละครนี้ช่วงแรกบอกตรงๆว่าน่ารำคาญมากเลยครับ ผู้กำกับเขาพยายามจะหลอกเราว่าทาจิบานะเป็นคนร้ายอยู่นั่นแหละ จนเกิดเป็นมีมในตำนานทำไมถึงเอาแต่ยืนดูล่ะครับ แถมช่วงแรกๆทาจิบานะยังมีอาการ panic สูงมากครับ ฉากที่เห็นตัวเองสลาย ไม่รู้ว่าจะเปิดให้เราดูกี่รอบ ผมไม่ค่อยชอบตัวละครผีเข้าผีออกแบบนี้สักเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวปวดหัว เดี๋ยวโวยวาย แต่พอผ่านเรื่องนี้ไปได้ ตัวละครนี้พัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยครับ แถมยังเป็นตัวละครที่น่าสงสารที่สุด เสียทั้งองค์กร เสียทั้งคนรัก ฮาจิเมะ ผมว่านี่คือไรเดอร์คนที่สามที่น่าจะเด่นที่สุดในโลกไรเดอร์แล้ว เด่นขนาดที่สามารถเป็นพระรองได้แบบสบายๆเลยครับ แถมคนยังชอบเข้าใจผิดว่าฮาจิเมะเป็นพระรองเยอะมากๆ ไม่ว่าจะปมปริศนา บทบาท ดูจะโดดเด่นกว่าทาจิบานะซะอีกครับ มีร่างอัปเกรดที่สูสีกับคิงฟอร์ม แถมตัวตนของเขาจะเรียกว่าเป็นศูนย์รวมของเรื่องเลยก็ว่าได้ครับ มุสกิตัวละครนี้ผมรู้สึกว่าจางที่สุดแล้ว ไม่ค่อยมีส่วนสำคัญกับเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่เลย แต่ว่าเขาก็ยังพยายามจะยัดใส่เข้ามา กว่าจะเคลียร์ปมเรื่องที่โดน undead ควบคุมได้ ล่อไปเกือบท้ายเรื่องเลยครับ ผมว่ามันยืดเกินความจำเป็นไปด้วยซ้ำ ความสัมพันธ์ของตัวละคร ถึงแม้จะโฟกัสที่การต่อสู้ค่อนข้างมาก แต่ว่ากลับทำจุดนี้ออกมาได้ดีพอสมควรเลยครับ ถ้าจะให้พูดถึงคู่ที่เด่นที่สุดก็คงจะต้องเป็นเคนซากิกับฮาจิเมะครับ แรกๆนี่จะอัดกันอย่างเดียว หลังๆ สนิทจนหลายคนแซวครับว่านี่มันแฟนกันหรือเปล่า ความสัมพันธ์ของทาจิบานะกับฮาจิเมะผมก็ชอบนะครับ แรกๆไม่มีภาพว่าเขาจะอยู่ฝั่งเดียวกันได้เลย แต่ตอนที่ทาจิบานะออกมาสู้กับคิงเพื่อปกป้องฮาจิเมะผมว่ามันเป็นฉากที่โคตรเท่เลยครับ ดีไซน์ของไรเดอร์ภาคนี้ผมเฉยๆมากเลยครับ รู้สึกว่า downgrade จากภาคที่แล้วพอสมควร โดยเฉพาะร่างแจ็คฟอร์มครับ ผมว่าไม่สวยจนเกือบจะแย่เลยครับ ดูไม่เข้ากันอย่างแรง ตัวที่สวยที่สุดคงยกให้คาริสครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่สี หรือว่าดีไซน์ชุดมันดูเท่มากๆ แถมยังดูต่อสู้ได้จริงอีกด้วย ขัดใจนิดหน่อยที่เลนเกลไม่มีร่างอัปเกรดครับ ทั้งๆที่คนอื่นเขามีกันหมด แต่ชอบที่ไรเดอร์แต่ละคนมีสัญลักษณ์หน้าไพ่เป็นของตัวเอง มันดูมีเสน่ห์และน่าจดจำใช้ได้เลยครับ ฉากต่อสู้ นี่คือไฮไลท์ของเรื่องนี้อย่างแท้จริงครับ ฉากต่อสู้มีเยอะมากๆ บางทีหนึ่งตอนมี สองสาม รอบครับ แต่ว่าทำออกมาได้สนุกทุกรอบ ผสมผสานฉากต่อสู้กับกิมมิคของเล่นได้แบบลงตัว ภาคหลังๆ ช่วยดูเป็นตัวอย่างด้วยนะครับ ไม่ต้อง hard sell ขายของเวอร์ๆก็ทำให้ฉากต่อสู้มันดูสนุกได้ โดยเฉพาะการใช้ combo การ์ดต่างๆ มันทำให้ฉากต่อสู้ดูมีลูกเล่นเยอะขึ้นมากๆเลยครับ เพลงประกอบเพลงเปิดเพลงแรกผมเฉยๆนะครับ แต่ว่าเพลงที่สองนี่โคตรมัน เพลงตอนต่อสู้นี่ไม่ต้องห่วงครับ เฮเซ phase แรกเขาทำได้ดีทุกภาคอยู่แล้ว ภาคนี้ก็มันตามมาตรฐานเลยครับ มอเตอร์ไซค์ผมเฉยๆมากเลยครับ ถ้าเทียบกับภาคที่แล้ว ถึงจะเอาการ์ดไปใช้กับรถได้ แต่ดูจะไม่ค่อยชูจุดเด่น หรือว่าพูดถึงสักเท่าไหร่เลยครับ Undead ศัตรูหลักของภาคนี้ ผมว่าดีไซน์อยู่ในเกณฑ์ที่สวยทุกตัวนะครับ แต่ว่านอกจากพวกระดับสูงแล้ว พวกมันดูไม่ค่อยน่าค้นหาสักเท่าไหร่ พูดยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เหมือนสัตว์ร้ายเฉยๆ มันเลยดูไม่ค่อยน่าจดจำสักเท่าไหร่ ตอนจบบางคนก็ไม่ชอบ แต่สำหรับผมมันเป็นตอนจบที่ใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าถามว่ามันดูโรแมนติกไหม ก็คงต้องบอกว่าโรแมนติก แต่ถ้าถามว่าสงสารเคนสกิไหม บอกเลยครับว่าสงสารมากๆ คิดไม่ออกเลยว่าเขาจะต้องเหงาขนาดไหน ถือว่าชมไปเยอะพอสมควร ต่อไปจะเป็นจุดที่รู้สึกไม่ชอบบ้างนะครับ ที่พูดไปตอนต้นคลิปช่วง สิบห้า ตอนแรก มันค่อนข้างอืดพอสมควรครับ แถมการตัดต่อยังมีปัญหาอีกด้วย มันว้าไปว้ามาบ่อยมากๆเลยครับ จากที่ผมอ่านคอมเมนต์มา บางคนทนดูต่อไม่ไหวเลยด้วยซ้ำ ผมว่าเรื่องนี้ balance การใช้การ์ดได้ค่อนข้างแย่ครับ การ์ดแต่ละคนมีเยอะมากๆ แต่ใช้กันอยู่การ์ดเดิมๆครับ ทั้งๆที่มันเป็นจุดขายของเรื่องแท้ๆ บางการ์ดไม่ได้ใช้เลยด้วยซ้ำ ถ้าทำ combo ให้หลากหลาย ใช้การ์ดมากกว่านี้สักหน่อย น่าจะโอเคกว่านี้เยอะเลยครับ บางอย่างไม่มีบอกที่มาที่ไปครับ หลายๆ คนที่ดูแล้วก็น่าจะรู้ว่าระบบ Rider System ของเบลดและกาเลน มันคือการนำเอาการ์ด Category Age มาแปลงร่าง ซึ่งการ์ดใบนี้มันก็เคยเป็น Undead มาก่อนครับ คำถามก็คือถ้าไม่มีระบบ Mask Rider System ใครเป็นคนผนึกพวกมันลงไปครับ ทำไมมันถึงกลายมาเป็นการ์ดให้พวกเบลดแปลงร่างได้ ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นการ์ดที่เอาไว้ใช้แปลงร่างเฉยๆ แต่ว่าใน The Movie การ์ดใบนี้มันคือ Undead จริงๆครับ สเกลพลังของเรื่องนี้มันเพี้ยนพอสมควรครับ พวก Undead หมายเลขยังพอเข้าใจว่าเป็น Undead แบบธรรมดา แต่ว่าพวกระดับแจ็คแหม่มคิงสเกลจริงๆมันน่าจะเรียงลำดับตามความเก่งครับเพราะรูปแบบคิงมันคือ undead ที่แข็งแกร่งที่สุดแต่ว่าเบดสามารถเอาชนะระดับควีนได้ด้วยร่างเริ่มต้นแต่ว่าดันแพ้ระดับแจ็คซะงั้นครับและก็มี undead หมายเลขอยู่ตัวหนึ่งที่มันดูจะเก่งกว่าระดับแจ็คและควีนซะอีกครับมันก็คือ undead ที่สามารถหยุดเวลาได้ทั้งๆที่ตัวมันเองเป็นแค่ undead ธรรมดาแท้ๆสรุปโดยรวมก็คือถ้าคุณมองหาซีรีส์ดูสบายๆปริศนาไม่ซับซ้อนเน้นฉากต่อสู้คุณไม่ควรพลาด Mask Rider Blade ครับสำหรับภาคนี้ผมจะขอให้คะแนนที่แปดเต็มสิบครับทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับอย่าเพิ่งให้รีวิวนี้หรือว่าความเห็นของผมตัดสินความชอบของคุณลองไปหาคำตอบด้วยตัวเองก่อนครับก็จบไปแล้วนะครับกับเหตุผลที่ Rider Blade ประสบความสำเร็จถ้าผมตกหล่นข้อมูลตรงไหนไปก็ช่วยกันเสริมได้นะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความรู้สึกยังไงกับภาคนี้อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดกันเยอะๆนะครับแต่ว่าอย่าลืมคอมเมนต์ให้เกียรติซึ่งกันและกันและเคารพความเห็นของผู้อื่นด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้เรามาเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ